นี่ก็คือ เขาเรียกว่า ถ้ำ เขาตะภาพหรือ ถ้ำที่พระนเรศวรมหาราช ได้ทรงมาประทับอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อ150 ปีที่แล้วเมื่อ250 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ พระเจ้าตากสินก็ได้เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับมาพัก พำนักอยู่ที่นี่ เกือบ20 พรรษา นะครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือเจดีย์ที่ ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับ ดูนะครับ คือตอนนั้นมีองค์เหล็กไหล อันนี้ก็คือปล่องอากาศนะครับ เราจะ ถ่ายทอด ให้ท่านได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ทาง รู้สึกว่ามันจะต่ำนิดนึงนะครับ ว่าสมัยก่อนนี้มันจะลึกกว่านี้ ทีนี้ เกิดการแผ่นดินไหว ก็เลยทำให้ พื้น อุโมงค์มันทรุดลงมานะครับ มันก็เลยสูงขึ้นหน่อยนึง และอันนี้ทางคณะ ผู้ดูแลได้มา ทำการ บูรณะเพื่อให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้นะครับก็คือทางลง อันนี้โถง2นะครับ จะบรรจุคนได้ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 คนนะครับ สมัยก่อนนี้เขาเรียกว่าซุ้มโจร500นะครับ ตอนนี้โจร500ก็กลับ ไปอยู่ที่สภานะฮะก็คือ สภาโจร500นะครับ ใครเป็นผู้นำทางก็คิดเอาเองนะครับ เอา
เพิ่งเคยมาเหรอครับ
มาหลายหนแล้วครับ แต่
ลงไปถ้ำลึกได้เลยครับถ้ำลึก
ฮะ
ถ้ำลึกก็ ข้างล่างเปิดไฟไว้หมดแล้วข้างล่าง
ข้างล่างนู่น
ลงบันไดไปครับ
โอ้ครับ
9 ขั้น
ครับผม
พระอาจารย์จะพาลงไป
บอก
พี่แมวไปไหน เดี๋ยวก็รู้เพื่อน
อันนี้นะครับ
พี่แมว
ถ้ำนี้มาทำพิธีมาไหว้มาเล่น ถ่ายภาพหนังกันครับ ดารามาไปสีกันดาราช่องสามช่อง
อ๋อรู้สึกว่าเคยเห็นในหนัง
แล้วก็อวตารนะครับ
นี่นะ
มี ตรงทางลง
เอา ข้างบนแล้วก็ลงมีทางลงข้างบนครับ
อ๋อครับ
มี20 กว่าถ้ำครับที่นี่
มี20 กว่าถ้ำนะครับ
ใช่ถ้ำน้ำเลยถ้ำน้ำไม่ค่อยพาใครไปเพราะว่ามันอันตราย
อ๋อ
น้ำมันใสมันมีเตียงนอนมีจีวรของพ่ออยู่ข้างใน
ตรงไหนครับ
ข้างเมรุนะครับ
อ๋อข้างเมรุข้างนอก
ถ้าฝั่งข้างเมรุจะมีอยู่3ถ้ำ
ครับ
ก็มีพวกแบบมาดึกๆมาส้ม2 ทุ่มมา ทำอะไรกันเลย
มาหาของดีแล้วมั้ง
หาของดีเขามาแบบ
หาทางนี้นะครับก็คือทางขึ้น
ครับผม ทำพิธีอะไรกันเนี่ย
นี่
อันนี้เป็น
ข้างล่างคืออะไร
ส่วนกลางอันนี้เป็นอัฐิธาตุใครครับ
สันติธาตุครับเอามาเข้ามา นักกุฏิของหลวงพ่อครับ
อ๋อ
หลวงพ่อเหล็ก น้ำตรง
นี่ก็คือสารีริกธาตุ ได้มาบรรจุไว้ที่นี่
เนี่ยกุฏิหลวงพ่อ เถาวัลย์ ไม่ได้มาทำกันเลยถล่มหมดแล้ว
อืม
ไม่ได้ตัวเถาวัลย์ยึดไว้ก็ถล่มเหมือนกัน
ครับ
โอ้
ยึดข้างบนมา
เออเนาะ
อันนี้ก็คือ ไอ้นั้นมันเป็นรากไทร
ใช่ลากไฟ
ครับ รากต้นไทร เขาเรียกว่าไทรแห่ง
ของ หลวงพ่อแสวง น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งเต็มเลย
อันนี้ กุฏิของหลวงปู่แสวงใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอน้ำผึ้งสักขวดได้จริง
ไม่มีใครเข้าไปนานแล้วดูโซ่เลย
โอ้โอ้โหโอ้
นี่
อือหือ
นี่ บ้าน กุฏิเก่าของหลวงปู่แสวงเนาะ
อืม
อ๋อ
หลวงพ่อจะอยู่ข้างบนนู้นครับที่หนึ่งแล้วก็จะอยู่ตรงนู้นแต่จะอยู่ตรงนี้ เพราะคนเก่าว่าจะมาหาหลวงปู่แสวงข้างบนด้วยบางทีก็ทำอยู่ข้างบนนี่แต่อยู่ข้างล่าง
ครับ
เออน้ำผึ้ง โอ้โหเยอะ
มันเปิดไม่ได้เนาะ
นะ
ถ้าเปิดได้ก็จะได้เอาน้ำผึ้งไป
เนี่ย
ถวายองค์เทพ เปิดได้ไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ครับ
ฮะ
ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเปิดให้ใครเอา
ไม่มีใครเอา
40 ปีแล้วมั้งเพิ่งเนี่ย
ตั้งแต่ปี
เพราะไอ้ถ้ำระฆังจะมีอยู่ถ้ำ
รู้สึกว่าจะเป็น26มั้งผมเคยมาอยู่
เหรอ
ใช่ก็ติดต่อ
อ๋อ ไม่เป็นไร
อ่ะ เดี๋ยว
มีน้ำผึ้งกัน
พักไปหนึ่ งยก
ไหน อืมที่ข้าง
ถ้า องค์เมฆมหานินไม่เสด็จไปเชียงคาวก็เข้าไม่ได้
แล้วถ้ำไม่มีงูตัวเท่าแขน
เนอะ
อยู่ในนี้เหรอ
ใช่ครับงูเห่าผมเข้าไปมันมีลอกคราบไปตรงนู้นเลยแล้วเข้าไปดูโหโผล่มาตัวเบ้อเร่อเลยวิ่งกัน
อืม
ก็เลยปิดไว้ไม่ให้เข้าไปแต่ว่ามันก็มีพระเข้าไปนั่งสมาธิอะไรกัน
ไม่ต้องเข้าไปหรอก
ไม่ต้องเข้าไปบ้านเขารบกวน
ใช่นะคาบงูนู้นไหนส่องไปเป็นสีขาวๆเลย
เข้าไปได้ไหม
โอ้ยไม่ต้องเข้าไปวัด
เข้าไปแล้วครับ
ไปทำไม
นู่นคาบเขาอยู่ตรงนู้นก็นอนขดตรงนู้นนะ
เหรอ
ข้างในนะครับ
งูจำศีล
อันนี้เพื่อน บ้านเพื่อนไม่เข้าไป
ขึ้นข้างบนนะครับ
ครับข้างบนเป็นสภาพซ้ายมือข้างบนก็เป็นศิลาข้างบน
อันนี้นะครับคือปล่อง เริ่มจะร้อนแล้ว สภาพน้ำ
ในพี่สภาพ
ครับสภาพอยู่
ฮะ
ในสภาพ
ข้างบน
อยู่ข้างบนนู้น
นี่สภาพอยู่ครับ ที่ถ้ำแก้ว
อันนี้มาถ้ำแก้ว
ถ้ำแก้วครับ
เป็นหินเหรอคะ
เป็นหินครับแล้วก็ต่อขึ้นมามันนอน
แถวนี้แมลงสาบเยอะเลย โอเค แค่นี้ครับสาธุ